ก็เหมือนปู่สุข67แหละครับ เหรียญที่ตีกระบอกนะ เอาง่ายๆเซียนเหรียญระดับประเทศทุกคนบอกเลยว่าเหรียญนี้หายากจริงไม่เคยได้เลย และก็เพิ่งรู้ว่าเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรกมีสร้างตั้งแต่ปี2467คือเหรียญนี้ครับ นะครับ เหรียญหลวงพ่ออะไร
สมเด็จโตรุ่นแรก
แบงค์รู้ไหมว่าสองเหรียญเนี้ยเขาส่งมาถามเรานะ แต่เขาไปขายคนอื่น แต่ก็สะใจที่สุดท้ายก็มาอยู่ที่ผมอยู่ดี
เหรียญสมเด็จโตรุ่นแรกครับ <coughs> สมเด็จโตครับ
เนี่ย เป็นเหรียญที่ผมบอกเลยว่า เนี่ย เราไม่รู้เห็นไหม แต่พอเรารู้แล้วอ่ะวันนี้คุยกับพี่วิลาศเรื่องสมเด็จสายวรคัง วัตถุมงคลวัดระฆังก่อนปี 2500 คุยกันว่า ลงทุนกับพระแบบเนี้ย โดยรู้คุณค่าล่วงหน้าเลย เพราะอะไรเหมือนเราไปเจอพลอยพม่าเจอใหม่ๆก็คิดว่าเกรดไม่ดีแต่พอเจรไนแล้วกลายเป็นเกรดเทียบกับที่แพงๆ พลอยพม่าน่าลงทุนไหม
น่าลงทุนดี
หยกพม่าสมัยก่อนตอนเจอก็ตื่นเต้น แต่พอนะเจรไนออกมาแล้วคุณภาพมันสูงเท่าหยกที่แพงๆอยู่ ลงทุนหยกพม่า โอเคไหม เหมือนกันพระสมเด็จสายวัดระฆังกรอบ200เนี่ย เพราะอะไรเพราะ15แพงแล้วไง แล้วคุณภาพยิ่งกว่า15แล้วลงทุนตอนเนี้ย น่าลงทุนไหมก็แค่นั้นเองครับ แต่เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่หายากจริงๆนะ ผมไม่เคยได้ จนผมมีโอกาสได้ เมื่อประมาณปีที่แล้ว คนที่เอามาให้ผมเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าปีไหน
ว้าวขอแบ่งสวยๆไม่ค่อยเจอเลยครับ
หายากมากนะผมเล่นพระมา20ปีแรกอะผมไม่เคยได้
อยากได้เลยครับพี่โต้ง
พอมีคนมาให้ผมปุ๊บ คุณรู้ไหมผมถามว่า หาให้ผมอีกได้ไหมเหรียญนี้ เพราะอะไร ผมเห็นเหรียญนี้ปุ๊บแล้วผมขนลุกเลย สมเด็จโตมีเหรียญที่สร้างปี2467ด้วยเหรอ คุณฟังผมนะ เหรียญสมเด็จพุทธจารย์โตเหรียญนี้ แอดมินไปเอารูปสมเด็จโตในห้องให้พี่หน่อยดิ รูปถ่ายสมเด็จโตต้นแบบเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยมันก็อยู่ในห้อง นะครับ ผมบอกว่าเหรียญเนี้ย สมเด็จโตมีเหรียญที่สร้างตั้งแต่ปี2467ด้วยเหรอเพื่อนๆตกใจไหม2467นี่ เหรียญยุคแรกๆของประเทศนะ บางคนบอก รู้ได้ไงว่าเหรียญนี้สร้างปี2467ก็คุณต้องเคยเห็นพระเยอะๆ100 ปีพอดีเลย เหรียญหลวงปู่สุข2467นี่ไง ถ้าคุณเคยเห็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่า นี่ ดูรอเรือพระครู กับคำว่าจารย์ สมเด็จพระพุทธาจารย์ รอเรือ ลายมือเดียวกันไหม พระพุทธกับพระครู ลายมือคนเดียวกันไหม นี่คือวิธีการศึกษาเหรียญแบบคนที่ มีความรู้ เห็นไหมคำว่าพระครูคำว่าพระลายมือเดียวกันไหม บานใหญ่ อ่ะนี่ อันเนี้ย เป็นรูปปั้นแต่ผมอ่ะมีรูปถ่ายที่เป็นต้นแบบรูปปั้น นี่ไง Amazing ไหมอ่ะ หลายหลายคนอ่ะไม่รู้ว่าเหรียญนี้สร้างปี67ไม่รู้ว่าต้นแบบของเหรียญเนี้ย คือรูปถ่ายสมเด็จโตที่เป็นต้นแบบของรูปปั้น แต่ถ้ารู้เหมือนที่ผมรู้เนี่ย คุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ย คุณจะเฮ้ย มีเหรียญสมเด็จโตที่ทำตั้งแต่ปี2417 100 ปีที่แล้ว นี่ คุณดูสิ อ้าวมา เริ่มรู้สึกหรือยัง อ่ะเก็บรูปลูก เนี่ยหากันแทบตายเพื่อสิ่งเนี้ยเพื่อประมาณ3 วิเนี่ย
บิดเก็บ
นี่ เหรียญสมเด็จโตพรหมรังสีรุ่นแรก สร้างแต่100 ปีที่แล้ว เรามานึกถึงเหรียญพ่อสังวัดวัวหลุง80ทันพ่อสังไหม เป็นล้าน เรามานึกถึงพ่อแช่มวัดฉลองเหรียญเป็นล้านทันพ่อแช่มไหมไม่ทัน แล้วศักดิ์ศรีสมเด็จโตเนี่ย ด้อยกว่าพ่อแช่มไหม ปู่ทวดเหรียญเป็นล้านทันปู่ทวดไหม แค่การจะได้มีโอกาสเห็นเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรก ที่สร้างตั้งแต่2467เนี่ยมันยากเหลือเกิน แต่พอมีโอกาสได้เห็น สมเด็จโตมีเหรียญแต่100 ปีที่แล้วครับ
ครูบาก็เป็นล้านไม่ทันสุดยอดเลยครับอาจารย์ องค์นี้สวยจริงๆพี่มีนสวัสดีพี่มีนด้วยนะครับ
นี่
ไหลแตกแน่ๆปิด50,000 50,000
แล้วผมบอกเลยนะครับว่าเหรียญนี้นะ เขาเปิดผมมาเหรียญละแสนนะ แล้วไม่ได้ได้เหรียญเดียวนะได้2 เหรียญเขาเปิดมาเหรียญละแสน แล้วผมไม่ได้ซื้อด้วยไม่เห็นของด้วยเพราะเขาไม่เอามาให้ผม
ให้60,000ส่งมาด่วนเลยครับ พี่สุริยะภพ
ผมถามจริงเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรก เหรียญที่สร้างมาแล้ว100 ปีเนี่ย นี่คือเหรียญ ที่สำคัญ ของวัดระฆัง ที่สร้างมาตั้งแต่100 ปีที่แล้ว พลิกทุกหน้าประวัติศาสตร์
ราคาเท่าไหร่ครับ
นะฮะใครอยากได้กดโอเคมา
โอเคโอเคโอเค
เอาแล้วครับเพื่อนๆ
โอเค ว้าวจริงๆครับอาจารย์ โอเคโอเค
ก็เหมือนปูสุก67แหละครับ เหรียญที่ตีกระบอกนะ โอ้โห
ตีกระบอกพระแบบนี้แหละที่ผมอยากจะนำมาห้อยคอ
ต้องบอกว่าเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรก2467ปีเดียวกับเอี่ยมวัดหนังอะ
โอ้โห ราคาเท่าไหร่ครับอยากได้เลยสุดๆไปเลยครับอาจารย์
ปีเดียวกับเหรียญปู่เอี่ยมวัดหนังอะครับ ไปดูกัน
กระบอกชัดเจนครับอาจารย์ได้ไปเลี่ยมทองฝั่งเพชรเท่านั้น
นี่ เอาง่ายๆเซียนเหรียญระดับประเทศทุกคนบอกเลยว่าเหรียญนี้หายากจริงไม่เคยได้เลย และก็เพิ่งรู้ว่าเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรกมีสร้างตั้งแต่ปี2467คือเหรียญนี้ครับ โหตอนนี้เป็นแสนยังไม่มีให้ซื้อเลย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ <coughs> มาแล้วครับเปิดแรก 30,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 30,000 บาทครับเปิดแรก
โอ้โหเหรียญนี้ไม่น่าจะมีโอกาสได้เห็นกันง่ายๆแล้วครับเพื่อนๆแล้วนี่น่าจะเป็นเหรียญสวยที่สุดเท่าที่รายการเรามีป่ะ
สวยจริงไหมเนี่ยนี้
สร้างพร้อมเปี่ยมว่าหนังอะ
มาที่ 35,000 บาทมา 50,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายสุดประเทศ อยู่ที่ 50,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
แล้วนี่สวย ตอนนี้ต้องกลับมานั่ง คือถึงอยากได้ก็ไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆอะไม่มีหรอกยากหายากกว่าเหรียญผู้เยี่ยมอีก
เข้าประกวดได้แชมป์แน่ มา 60,000 บาทแล้วราคาสุดท้ายอยู่ที่ 60,000 บาทครับหลักแสนครับแบบนี้พี่ชาติ มา 62,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้าย
โอ้โหนี่ ผมไม่ได้เขียนราคาใส่มือด้วยนะ เอางี้ดีกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยเหรียญเนี้ยใครมีสวยผมซื้อเหรียญละ 70,000 นะ เพราะตอนนั้นเขาตีผมเหรียญละแสนให้เอาของมาดูยังไม่เอาของมาให้ผมเลย
สันขวานคาตาแท้มีคุณภาพหายากไม้แฟนเพจมา 65,000 บาทมา 66,000 บาทครับเหรียญนี้นึกถึงคุณอาทวี มา 70,000 แล้วนะครับราคาสุดท้าย
ให้คุณเอาตังค์300,000แล้วกองหาเหรียญนี้ดีกว่านี่คือเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรกสร้างตั้งแต่ปีพ.ศ. 2467 ปีเดียวกับเหรียญเบญจภาคีประเทศไทย
มา 71,000 บาทมา 71,500 แล้วนะครับอยู่ที่ 71,500 มา 72,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เสียใจที่ไม่ได้ใส่ไม่ได้เขียนราคาใส่มือ โอ้นะเอาละครับใครได้เหรียญนี้ไปดูกันครับ
เงินยังหายากกว่าเหรียญนี้ ปิดแล้วนะครับ
ศักดิ์ศรีเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรก ถ้าเหรียญนี้รู้กันมาตั้งแต่ นะในอดีตเหรียญนี้ต้อง ไม่แพ้เหรียญปู่ทวด
ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ
โอ้พี่ชาติโบนะ
82,500 บาท บางคนมีเงินก็หาไม่ได้ครับถ้ามีเงินจะเช่าแบบนี้ใส่คอสวยจับใจ พี่ฉัตรพลได้นะครับ 82,500 บาท
โอ้พี่ชาติพลนี่ตัวจริงเสียงจริง นะครับอีกหนึ่งท่าน
สุดยอดครับพี่ฉัตรพลสะใจครับองค์นี้ พระสมเด็จโตหมดยัง โอ้โหสมควรหลายๆแสนวิสุทินมนรัตนะ
เอาว่าถ้าประเทศนี้เซียนพระรู้ว่าเหรียญปู่เหรียญสมเด็จโตเนี่ย มีสร้างตั้งแต่ปี67อ่ะ คุณคิดว่า ตอนนี้ต้องเหรียญเท่าไหร่ดีวะ
ราคาจะเหมือนพอลุง69พี่คมสันบอก
ยิ่งกว่า
แล้วพี่ฉัตรผลเก็บพระสมเด็จโตเยอะมากๆพระหนึ่งดูดกันจริงๆยินดีด้วยครับพี่ อีกเหรียญพี่มีน
ผมบอกเลยเหมือนได้นั่งเครื่องย้อนเวลากลับไปรู้ เหรียญนี้ถ้าไม่ได้สร้างปี67ผมคืนให้50,000เพิ่มให้ ใครที่เป็นนักสะสมเหรียญคณาจารย์ประเทศไทยนะเหรียญสมเด็จโต เหรียญนี้ถ้ารู้กันมาก่อนหน้านี้นะเผลอๆนะต้องจัดอยู่ในชุดเหรียญเบญจภาคีด้วย
ขอบคุณทุกคนครับปิดอีกเหรียญ60,000ได้ไหมพี่พัฒน์มงคล
พี่เอาง่ายๆ สวยไม่ได้แพ้กันเลย จะคมกว่าเล็กน้อยด้วย
ประมูลเลยครับอีกเหรียญพี่ทวีกลับประเทศไทยยังครับ
กลับแล้ว
กลับมาแล้วครับพี่ดูไลฟ์สดอาจารย์อุดได้ความรู้ใหม่ๆตลอด ได้มาศึกๆอยากได้สวยพี่มีนบอก
แล้วผมบอกเลยนะเก็บเหรียญสมเด็จโตรุ่นแรกหรือเก็บเหรียญสมเด็จโต2467คุณจำพศดีๆ2467
ต้องมีวาระ
หลังจากนี้ไป ใครที่เก็บวัตถุมงคลสายวัดระฆังถ้าพูดถึงเหรียญคณาจารย์ประเทศไทยเหรียญสมเด็จโตไม่ได้แพ้เหรียญปู่ทวดไม่ได้แพ้เหรียญพ่อแช่มพ่อฉลองไม่ได้แพ้เหรียญพ่อสังวัวหลุง ผมบอกเลย อีกเหรียญขอหัวใจแล้วขอจีจีเนี่ย
สุดยอดครับทำไมต้องปี67มีวาระสำคัญแน่ๆตอนนั้น
แน่นอนนะ
หักแบบนี้หายากกว่าพอกันฟูไข่อีกครับ
หายากกว่าเยอะ
G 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 67ปูผูเสกแน่ๆ G G
ผมเอาศิษย์สายสมเด็จโตต้องเสกหมดอะ
เสกหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธโฆษาจารย์เจริญไม่ว่าจะเป็นปู่ภูไม่ว่าจะเป็นปู่คำมามาริน นี่
โอ้โหพี่ๆกด GG มาเพียบเลย เปิดแรกมาเวลาเดินมาแล้วครับเปิดแรก 25,000 บาทเวลาเดินแล้ว
เหรียญสุดท้ายแล้วนะถ้ารู้ว่าเหรียญสมเด็จโตเนี่ย มีสร้างตั้งแต่ปี2467นะ ผมบอกคุณเลยเหรียญเนี้ย หลายหลายแสนไปแล้ว
มาที่ 70,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายมา 75,000 บาทครับคิดถึงพี่ทวีครับรวมพ่ออ้นด้วยครับพี่วราพล มาที่ 75,000 บาทนะครับ
โอ้โหเอาแล้วนี่เอาแล้ว แล้วเหลือเหรียญเดียวได้สนุกแน่เหรียญนี้ นี่ แล้วเหรียญนี้สวยสมบูรณ์
จานย่าบิวเยอะเดี๋ยวราคาไปไกลพี่มีนบอก มา 77,000 บาทแล้วนะครับราคาสุดท้ายพี่มานะ
พี่มีน ด้วยความสนิทกันมาบอกพี่เลยนะพี่มีนเสียดายตังค์ไม่ได้พระ คุณค่าของเหรียญสมเด็จโตเหรียญนี้ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ต้องหลายหลายแสนถึงเป็นล้าน2467แล้วเป็นเหรียญสมเด็จโตพระเถราจารย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในสยามประเทศอ่ะ
อยู่ที่ 77,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย พระแบบนี้ไม่พูดเยอะใส่ราคาอย่างเดียวมาที่ 80,000 แล้วนะครับมา 81,000 บาทแล้วนะครับ
โอ้โห ใครที่จะมีเหรียญสมเด็จโตแบบนี้เอาไว้ในบ้านคุณน่ะให้เก็บพระเป็น10 ล้านมีแล้วหรือยัง
จริงๆเหรียญนี้ต้องเป็นไฮไลท์ของค่ำคืนนี้จริงๆ
ผมต้องบอกว่า หยิบขึ้นมาก่อน เจอมาแล้วอยากพูด ต้องบอกว่าเหรียญเนี้ยนะครับ คุณ เบื่อมาขายผม หามาขายผมก็ได้ราคาที่ผมมูลเนี่ย จริงศักดิ์ศรีเหรียญสมเด็จโตพรหมรังสี100 ปีสร้างมา100 ปีพอดีเป๊ะ2467 ปีนี้ จะยิ่งจะด้อยกว่าปู่ทวดได้ไง จะด้อยกว่าเพราะสั่งจะด้อยกว่าเพราะแชมป์ไม่ได้
ราคาสุดท้ายอยู่ที่ 81,000 บาทนะครับ
โอ้เอาแล้วครับ
อนาคตเป็นเบญจภาคีแน่นอน
อย่างรวดเร็วด้วย
มาเพียบเลยเก็บผักกับสันหวานสบายใจสุดครับมาที่ 81,500 มา 82,000 บาทแล้วนะครับมา 82,200 พี่จัดผลบอกว่าไม่รู้จะได้เจออีกไหม อยู่ที่ 82,200 นะครับราคาสุดท้าย
เขาเรียกว่ามีสติและฉลาดเก็บพระเครื่อง
มา 82,500 บาทครับ
โอ้เหรียญนี้ เท่าไหร่นะ
83,000 บาทที่พี่จัดผลครับราคาสุดท้าย
นี่ตัวจริงเห็นไหมเอาแล้วเอาอีกคือแบบนี้ให้คุณเก็บได้สักจากถ้าเป็นผมนะมีกี่เหรียญมันก็เก็บหมด
ปิดแล้วนะครับ
โอ้ใครได้ไปดูกันครับ
ปิดที่พี่ฉัตรพลนะครับ 83,000 บาทถ้วน โอ้โหพี่ประทวนบอกว่าสวยครับพี่มีมาไม่ทันพี่มานะ
เก็บแบบนี้ได้ใจ
มาไม่ทันครับ
ผมบอกเลยถ้าต่อไปคนรู้ว่าเหรียญนี้คือเหรียญรุ่นแรกสมเด็จโตแล้วสร้างปี2407อะไรจะเกิดขึ้นและความจริงเป็นเช่นนั้น รอแค่การรับรู้ นะครับ แล้วเมื่อรู้แล้วอยากจะได้ไม่ได้มีให้หรอกครับ
ชุดเหมาเหมาะเหมาะพี่กิติทัศน์บอก คงต้องหาอีกนานครับ
คนแล้วคู่นี้อยู่กับพี่แฉบคนทั้งคู่สุดยอด เพื่อนข้างๆอยากได้ ผมบอกเลยนะพี่เพื่อนพี่น่ะคิดถูกแล้ว
ชุดใหญ่เลยครับพี่ชัดพลยินดีด้วยครับพี่พัฒน์มงคล